สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมรถตู้กิตติวัฒน์พารวยครับ วันนี้ผมพามาดูรถตู้หัวจรวดปี 2004 ช่วงยาวนะครับ หัวจรวดก็จะมี ช่วงสั้นกับช่วงยาวนะ ก็เป็นหลังคาเตี้ยเนาะตัวนี้นะครับ ทะเบียนนหนูคอควาย 5699 นครปฐมครับคันนี้สีเนียนกริบครับเราเก็บมาสวยงามครับคันนี้ไม่เคยมีการชน หน้าและหลังมาก่อนนะครับ เดิมบางเลยคันนี้รับรันได้นะครับ มาดูด้านหน้าครับนี่ ครับผมนี่เป็นกระจกมือหมุนนะครับคันนี้ เดิมๆบางๆนะครับคอนโซลหน้าดูสะอาดสะอ้านเบาะเบอะไม่มีขาดนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ สวยแบบเนียนกริบเลยนะครับ ราคา แค่ 145,000 บาทครับ นี่เป็นรถตู้ปี 04 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้าย นะครับ สภาพคันนี้ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยครับ มีเบาะครบเลยครับ ทั้ง 12 ที่นั่งนะครับ เดิมเป็นรถรับส่งนักเรียนมาก่อนนะครับ เดิมนะครับ เจ้าของเก่านะครับ โอ้คันนี้สภาพดูแบบ เนียนมากนะครับ ผมก็ไปเก็บมานิดๆหน่อยๆเนาะ สีมันก็มีถลอกนิดๆหน่อยยางนะครับ ใหม่ๆเลยครับ ปี 2024 นะครับ ยางใหม่เลยทั้ง 4 เส้นพรบก็ นะครับนู่นเลยถึงปีหน้าเลยครับพรบ นะครับ เป็นเครื่องดีเซลครับ 3,000 เนาะ นี่ครับ ขอบเดิมอะไรเดิมนะครับเดิมๆบางๆ สนใจโทรมาที่เบอร์ 097-092-7670 ครับ ผมแม็กพร้อมรับสายนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์ 202,000ครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ๆเลย อันนี้ก็โอ้โห สวยมากครับ แอดมินก็อยากให้เอาคันนี้เลย จัดไปครับ